สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับเพื่อนพี่ครับก็ตามหัวคลิปที่ผมจั่วไปเป็นรูปสไลด์นะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ผงนะครับผง PVC ที่ได้จากการขัดนะครับ เอามาทำใช้งานกับงาน DIY Pvcgas ของเรานะครับในการใช้การโปะนะครับรอยต่างๆแล้วก็ตรงขั้ว spark นะครับวันนี้ผมจะมาเน้นนะครับวิธีการใช้งานนะครับ สำหรับเราไปโรยอุดในขั้ว spark นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เวลามัน spark เกิดการระเบิดอัดในห้องเผาไหม้หรือห้องดับเพลิงครับทำให้ขั้ว spark มันรอยไหม้เป็นรูรั่วนะครับเพื่อนๆครับแล้วเราจะเลือกใช้ผง Pvcgas นะครับผง PVC นะครับที่เราขัดที่ใช้ทุกวันนี้ผสมกับกาวร้อนที่เอามาอุดรูนะครับแบบไหนจะใช้ดีที่สุดวันนี้ผมจะมีให้ทั้งหมด5แบบนะครับตามรูปที่ผมขึ้นไว้นะครับก็แบบแรกก็จะเป็นแบบ ผงขัดแบบรวมนะครับทั้งมีทั้งสีฟ้าสีเทาสีดำนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองด้วยนะครับปะปนกันในหนึ่งในตัวที่เป็น ผสมนะครับแบบที่2ก็จะเป็น <coughs> ตัวที่เป็นสีฟ้ากับสีเทาผสมกันนะครับพร้อมมีผงกัด กับกระดาษทรายแบบละเอียดฝอยแล้วก็ผงกัดจากหินเจียนะครับสองแบบผสมกันนะครับผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็อันที่3นะครับ <coughs> อันที่3ก็จะเป็นผงขัดจาก ท่อ PVC ที่เป็นสีเทานะครับแล้วก็แบบที่4ผงกัดที่เป็น PVC จากสีดำนะครับเป็นผงนะครับ แล้วก็แบบที่5นะครับแบบที่5ก็จะเป็น ผงกัด สีฟ้านะครับขัดจากตัวที่เป็นข้อต่อนะครับนะ มันจากความหนามันเหมือนกันนะครับกับจากข้อต่อปกตินะครับจากข้อต่อนะครับนะทั้งหมด5แบบ <coughs> ผมจะ มาทดสอบให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับว่าแบบไหนนะครับถ้าเกิดเรามาใช้งานกับตัวที่เป็นอุดรูรั่วของขั้ว spark ครับแบบไหนจะใช้ดีกว่าจะทนทานมากกว่านะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นกรณีศึกษาและก็ เป็นข้อมูลเปรียบเทียบในการเพื่อนๆสมาชิกเอาไปเลือกใช้สำหรับผง PVC ที่ไปใช้อุดรอยรั่วตรงที่เป็นขั้ว spark นะครับเพราะจากประสบการณ์ของผมนะครับเพื่อนๆครับก็เจอมาแล้วนะครับว่า ผง PVC นะครับบางทีนะครับเราใช้ ไม่ตรงจุดของมันนะครับก็จะทำให้ขั้ว spark นะครับเกิดการเผาไหม้แล้วทีนี้ทำให้ ผง PVC ที่เรามาโรยครับทำให้มันไหม้แล้วก็ทะลุนะครับก็ผมก็มีประสบการณ์แล้วผมเจองานมาแล้วตัวนี้นะครับเคสนี้เจอมาแล้วก็ สมาชิกก็ส่งงานมาแก้ก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับตามเบอร์คลิปผมบอกไว้แล้วว่านะครับว่าแบบไหนจะดีที่สุดนะครับเพื่อนสมาชิกครับและมีส่วนผสมอะไรบ้างเป็นยังไง ถึงดีหรือไม่ดี ไปดูวิธีการทดสอบครับ มาดูนะครับเพื่อนสมาชิกกับทั้งหมด5แบบนะครับก็จะมีแบบผสมนะครับแบบนี้แบบ ผงขัดกระดาษทรายกับผงเจียนะครับมาผสมกันครับนี้สีเทาผงขัดนะครับสีดำผงขัดแล้วก็ตัวนี้ผงขัดจาก ข้อต่อข้องอต่างๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับก็มันจะให้ความแตกต่างเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูก่อนนะครับแล้วผมจะบอกว่ามัน แตกต่างกันตรงไหนครับวิธีการใช้ก็เราต้องใช้กระดาษเอากาวร้อนมาพิสูจน์ก่อนนะครับว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมครับเดี๋ยวผมจะทดลอง <coughs> จากตัวผสมก่อนนะครับผสมสีก่อนนะครับทุกสีที่เอามาผงขัดทุกสีมาผสมกันนะครับผมจะเริ่มทดลองไปจากด้าน ขวามือไปซ้ายมือนะครับผมครับก็มาดูแล้วกันนะครับผมจะหยอดกาวร้อนนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับมาดูผงรวมก่อนนะครับรวมสีก่อนนะครับจะหยอดกาวร้อนลงไปนะครับ ครับ กาวร้อนเห็นไหมครับผู้ชมครับเป็นยังไงครับ มันจะขึ้นฟูเป็นสีขาวนะครับผู้ชมครับเห็นไหมครับเป็นฟูสีขาวต่อไปแบบผสมนะครับแบบผสมฝุ่นขัดกับฝุ่น ผงขัด จากหินเจียแล้วก็ผงขัดจากกระดาษทรายนะครับมาดูนะครับ เห็นไหมครับขึ้นฟองขึ้นฟูเป็นฟองอากาศนะครับเห็นไหมครับไอ้นี้มันจะน้อยกว่านะครับนะ ที่ขึ้นมาเป็นฟองสีขาวครับแต่ตัวนี้มันจะขึ้นฟองสีขาวเยอะกว่านะครับเดี๋ยวก็อธิบายทีหลังนะครับมาดู สีเทานะครับสีเทานะครับผงขัดจากสีเทานะครับ สีเทาเห็นไหมครับ ขึ้นฟูสีขาวนะครับก็ใกล้เคียงกับตัวที่เป็น แบบผสมแบบละเอียดกับกระดาษทรายครับขึ้นฟูสีขาวเหมือนกันนะครับมาดูสีดำครับ สีดำนะครับขึ้นฟูก็เหมือนกับสีเทากับสีแบบผสมแบบผงขัดละเอียดกับผงขัดกระดาษทรายนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นฟูเหมือนกันนะครับ แล้วมาดู อันที่5นะครับอันที่5ก็จะเป็นแบบ ผงขัดจากข้อต่อนะครับข้อต่อข้องอพวกนี้นะครับมาดูครับ เห็นไหมครับ มันจะช้าหน่อยดูนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้มันจะไม่ขึ้นฟูนะครับทุกคนครับก็จะเป็นช่วงที่เป็นข้อต่อพวกนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับมันมีทั้งหมด5แบบ แล้วนะครับ <coughs> ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกจะเลือกใช้ผงฟูในการไปอุดนะครับในอุดไปอุดขั้ว spark เพื่อนๆจะสมาชิกจะเลือกใช้แบบไหนครับ5แบบแบบนี้นะครับ ทั้งหมด5แบบครับ1 2 3 4 5เพื่อนๆสมาชิกจะใช้แบบไหนไปอุดนะครับ ในการไปอุดรูกบรูขั้ว spark นะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับนะเห็นไหมครับเพื่อนๆครับมันจะมีความแตกต่างเพราะพวกนี้มันจะขึ้นฟูหมดนะครับขึ้นฟูนะครับแต่ตัวที่เป็นหินตัว ผงเจียจาก เอาข้องอมาเจียนะครับมันจะไม่ขึ้นฟูนะครับทำไมนะครับเพื่อนๆครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบขึ้นฟูเป็นอากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับมันจะเป็นฟองอากาศนะครับพอขึ้นฟูมาปุ๊บนะครับมันจะเป็นฟองอากาศแล้วทีนี้นะครับมันทำให้แนวประสานของกาวกับ PVC ครับมันมีรอยนะครับมันมีรอยรูอากาศอยู่ข้างในครับพอเราพอกไปปุ๊บนะครับก็จะทำให้ นะครับ การเผาไหม้จุดระเบิดครับมันจะกินนะครับไฟมันก็จะลุกจะท่วมกินพวกที่เป็นฟองอากาศเข้าไปครับทำให้ทะลุนะครับ เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ฟูขึ้นนะครับ กาว กับตัวที่เป็นผง PVC แบบขัดที่ผมใช้ข้องอมาขัดนะครับก็มันจะแน่นกว่านะครับมันไม่มีรูอากาศไม่มีช่องโหว่นะครับทำให้ รับแรงในการเผาไหม้ได้เยอะกว่านะครับทำให้มันไม่ทะลุหรือรั่วนะครับเพื่อนๆครับถ้าเป็นแบบนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นฟองอากาศนะครับมันจะรั่วมันจะทะลุถ้าใช้ไปนานๆครับไฟจากการ spark นะครับก็มันจะเริ่มกินขั้ว spark ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้ ขั้ว spark มันทะลุนะครับเพื่อนๆครับก็จะทำให้เรามาแก้ทีหลังอีกมันก็จะยุ่งยากนะครับก็ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับผง PVC ทั้งหมด5แบบครับแบบผสมนะครับผสมสีทุกสีครับสีเทาสีขาวสีดำนะครับสีฟ้ามาผสมกันครับก็จะเป็นฟูแบบนี้ แบบที่เป็น ขัดละเอียดกระดาษทรายกับหินเจียครับก็จะเป็นฟูเป็นรูอากาศนะครับแล้วก็แบบสีเทานะครับก็จะเป็นฟูรองรูอากาศ สีดำก็เป็นฟูเป็นจะมีรูอากาศนะครับใช้ไม่ได้สีตัวแบบนี้นะครับก็จะใช้ ตัวที่เป็นข้องอจากข้องอมาผสมนะครับกับกาวร้อนนะครับมันก็จะแน่นดีกว่าไม่เป็นรูอากาศ เพราะพวกนี้นะครับมันมีส่วนผสมนะครับพูดถึงว่าตามหลักจริงๆครับส่วนผสมของเคมของเม็ดพลาสติกที่มันทำท่อ PVC นะครับส่วนผสมไม่เหมือนกันครับถ้าเป็นสีเทาสีฟ้าพวกนี้นะครับที่มีส่วนผสมอย่างนี้ด้วยนะครับ เม็ดพลาสติกครับมันจะมี เม็ดที่เป็น รีไซเคิลมา ผสมด้วยนะครับทำให้นะครับ เม็ดพลาสติกที่ใช้แล้วนะครับมันก็จะด้อยคุณภาพลงไปอีกนะครับไม่เหมือนกับ PVC ที่เป็นสีฟ้านะครับมันก็เม็ด PVC แท้นะครับโดยไม่มี ของ เม็ดที่เป็นรีไซเคิลมาผสมนะครับมันผสมแค่เม็ด ของใหม่ กับเม็ดสีเท่านั้นเองครับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจนะครับผมแนะนำย้ำอีกครั้งนะครับขวด spark นะครับ ให้ใช้ ผงที่เรากัดจากข้องอนะครับมันจะแข็งแรงแน่นทนทานครับพอใช้กาวร้อนหยอดเข้าไปปุ๊บครับมันก็ไม่เป็นผงฟูเป็นช่องอากาศนะครับทำให้มันติดแน่นทนทานมากกว่านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจแล้วครับวันนี้ผมเอาเกร็ด เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเลือก ผง PVC นะครับที่จะมาใช้งานกับตัว DIY Pvcgas ของเราครับไปอุดรูขอบข้างล่างของขั้ว spark ครับวันนี้ผมอธิบายให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจแล้วครับทั้งทดลองนะครับแล้วก็วิเคราะห์ให้ดูนะครับก็ผมเจอมาแล้วนะครับ <coughs> ปัญหานี้นะครับเคสนี้ผมเจอมาแล้วผมเลยรู้ว่าต้องใช้ผง PVC แบบไหนที่จะมาใช้อุดรูขั้ว spark นะครับเพื่อนๆครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังผมบ่น <laughs> ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปครับคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับน้องมือใหม่ครับ10 ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเคล็ด นะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็มาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกเหมือนเดิมนะครับที่ได้ติดตามช่องของผมบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับก็หยุดไป4-5 วันก็งานเยอะนะครับก็พยายามมีเวลาว่างก็จะพยายามมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกตลอดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมีสาระดีๆมาฝากเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ